หนาวอะไรพี่น้อง หนาวหนาว อยู่ในเฮาส์สตรอเบอรี่หนาวมากค่ะ <laughs> หนาว หาโมงแลงกับหนาวค่ะผ้ายางสองชั้นนะคะผ้ายางสองชั้นนะคะ ผ้ายางสองชั้น แล้วก็ เดี๋ยวอีกประมาณ ประมาณสองอาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะมีดัมโบ เครื่องทำความอุ่นในเฮาส์ ด้วย เพราะว่ามันหนาวแล้ว หนาวมากค่ะ ฉันอยู่ในเฮาส์ห้าโมงเย็นไม่อยากทำงานแล้วค่ะ มันมืด ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเราต้องติดไฟเพราะว่ามันมืดเร็วไง เราต้องติดไฟให้สตรอเบอรี่ ตรงนี้คือพันธุ์โทเจลโตเมะนะ มันเป็นสายพันธุ์ที่ต้อง ต้องใช้แสงเยอะกว่าสายพันธุ์อื่น เราต้องเปิดไฟให้เขาประมาณสองชั่วโมง ห้า ห้าโมง หกโมง ห้าหกโมงเย็นน่ะ ต้องเปิดไฟให้เขา เขาจะได้รับแสงสว่างเพียงพอไง เออ บางสายพันธุ์ก็ไม่ต้องใช้นะ แต่โทเจียวโตเมะนี่ต้องใช้ แล้วก็มีโออิชิเบริอีกพันหนึ่ง สาย สายพันธุ์นี้ต้องใช้ น่ะ ตอนนี้อยู่ในเฮาส์สตรอเบอรี่หนาวมากค่ะ ฉันหนาวมาก อืม ต้องกลับบ้านละ <laughs> ไม่ทำแล้วค่ะ มันมืดมันไม่เห็นละ เออ อันนี้คือเด็ด เด็ดยอดไหล เด็ด เนี่ย เด็ดใบแก่ เด็ด วากิเมะ วากิเมะก็คือ ยอดที่มันแตกแขนงออกมาเนี่ย เราไม่เอา เราก็ต้องเด็ดทิ้งอย่างเงี้ย ไม่เอา วากิเมะ เราเด็ดทิ้ง ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ นี่แหละคืองาน ทำ ทำทั้งวันอะ ได้สาม สามสี่แถวเนี่ย ได้แค่นี้แหละ อืม เอา หนาว กลับบ้านดีกว่า ไป